พระหนุ่มลึกลับแปลงกายเป็นพระแก่อายุกว่า100 ปี ต่อหน้าสาธุชนในงานพิธี นานหลายปีมาแล้วที่จังหวัดนครปฐม มีชาวนาผู้มีฐานะการเงินมั่งคั่งระดับเศรษฐีคนหนึ่ง แกต้องการจะจัดงานพิธีทำบุญเลี้ยงพระ ฉลองให้แก่ลูกชายของแก ในฐานะที่ลูกชายแกไม่ถูกเกณฑ์ทหาร จับใบแดงไม่ได้ เพราะแกรู้สึกยินดีปรีดาที่เห็นลูกชายไม่ถูกทหารนั่นเอง แกได้สั่งให้คนไปนิมนต์พระในวัด มาเจริญพระพุทธมนต์และฉันอาหารเช้าที่บ้านของแกจำนวน9รูป ที่จังหวัดนครปฐมช่วงนั้น เป็นช่วงที่มีพระธุดงค์จาริกสัญจรไปมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ บังเอิญเวลานั้นมีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ได้จาริกผ่านมา และมาปักกลดพักนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มข่อย ซึ่งไม่ไกลจากบ้านงานมากนัก ไม่มีใครรู้เลยว่าท่านมาจากไหน และจะจาริกธุดงค์ไปณที่ไหนต่อ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า วันนี้พระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ ได้พักปักกลดนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มข่อย ที่มีใบดกหนา โดยไม่ได้สนใจกับใครทั้งสิ้น จนถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ อันเป็นวันที่จะได้ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวน9รูป ที่นิมนต์มาจากวัดในหมู่บ้าน มีผู้มาแจ้งต่อท่านเจ้าภาพว่า พระที่ให้นิมนต์ไว้มีไม่ครบจำนวน9รูป ท่านมาได้แค่8รูปเท่านั้น เพราะมีรูปหนึ่งท่านต้องไปเกณฑ์ทหารกะทันหัน เรื่องพระไม่ครบนี้เจ้าภาพไม่รู้มาก่อนเลย จึงไม่ได้เตรียมการให้นิมนต์พระที่วัดอื่นมาเสริม เมื่อพระขาดจำนวนไป1รูปเช่นนี้ เจ้าภาพจึงหันไปปรึกษากับชาวบ้านว่า จะไปนิมนต์พระที่วัดไหนดี เพื่อจะเอามาเพิ่มให้ครบ9รูป ที่สำคัญตอนนี้เราจะนิมนต์ท่านทันไหม เพราะมันจ้อเวลาแบบกระชั้นชิดเช่นนี้ มีชาวบ้านคนหนึ่งเสนอว่า ไม่ต้องไปนิมนต์พระไกลหรอก นิมนต์เอาพระธุดงค์หนุ่มที่มาพักปักกลดนั่งสมาธิใต้ร่มข่อย ซึ่งไม่ไกลจากที่ตรงนี้ดีกว่าไหม ก่อนที่ท่านจะเก็บกลดเดินธุดงค์ต่อไป เจ้าภาพเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจ โดยไม่รอช้าก็รีบลงจากบ้านไปนิมนต์ท่านทันที ซึ่งท่านก็เมตตารับนิมนต์ ขณะที่พระธุดงค์หนุ่มเดินมาถึงบ้านงาน ก็เป็นเวลาเดียวกับที่พระสงฆ์ในวัดบ้านมาถึงพอดี ประเพณีของชาวบ้านสมัยนั้น เวลาพระจะขึ้นบ้าน เขาจะจัดคนนั่งอยู่ตรงบันไดคอยล้างเท้าและเช็ดเท้าให้พระก่อนขึ้นบ้านเสมอ เมื่อพระธุดงค์หนุ่มมาถึง ไม่ทันที่ใครจะสังเกตเห็น และไม่ทันที่ใครจะล้างเท้าให้แก่ท่าน ก็ปรากฏว่าท่านได้ขึ้นไปบนบ้านเสียแล้ว ทุกคนต่างงุนงง เพราะท่านขึ้นมาถึงบนบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ชาวบ้านบางคนก็บอกว่า เราก็นั่งคอยจะล้างเท้าให้พระอยู่ตรงบันไดอยู่แล้วนี่นา แต่เอ๊ะทำไมถึงไม่เห็นท่านล่ะ แปลกจริงๆ พระธุดงค์หนุ่มเมื่อขึ้นไปบนบ้าน ก็ไปนั่งอยู่บนอาสนะที่เจ้าภาพปูไว้หัวแถว คือนั่งอยู่บนอาสนะตัวแรก รองลงมาจากพระพุทธรูปที่เขาตั้งเป็นประธานในพิธีนั่นเอง จริงๆแล้วอาสนะตัวแรกนี้ พระที่ได้นั่งจะต้องเป็นพระที่มีพรรษาสูงสุดในงานเท่านั้น แต่ว่าวันนี้พระธุดงค์หนุ่มกลับนั่งเฉยเลย แถมนั่งหลับตานิ่งไม่สนใจใครด้วยนะ เมื่อพระวัดบ้านต่างขึ้นมาบนบ้านเพื่อจะนั่งประจำที่บนอาสนะที่เจ้าภาพปูไว้ ทุกรูปต่างจ้องเขม็งไปที่พระธุดงค์หนุ่ม ซึ่งกำลังนั่งอยู่หัวแถวหลับตาเฉยอยู่นั้น พระสงฆ์ทั้ง8รูปเกิดข้อกังขาและรังเกียจขึ้นมาทันที พระรูปนี้เป็นใครกัน ถึงบังอาจมานั่งหัวแถวเช่นนี้ รูปร่างหน้าตาก็ยังหนุ่มน้อย ผิวพรรณก็ผ่องใสอยู่หรอก แต่น่าจะเพิ่งบวชไม่นาน ควรจะนั่งบนอาสนะตัวสุดท้ายนู่นถึงจะถูก พระที่มีพรรษาอาวุโสสูงสุดในวัดบ้าน ได้เอ่ยปากบอกให้พระธุดงค์หนุ่ม ลุกขยับไปนั่งที่อาสนะตัวสุดท้าย อย่ามานั่งหัวแถวเช่นนี้ แต่พระธุดงค์หนุ่มกลับตอบไปว่า ผมมีพรรษาแก่กว่าพวกท่าน เจ้าภาพเขานิมนต์ผมแล้ว ผมจึงสมควรนั่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อพระธุดงค์หนุ่มยืนยันเช่นนี้ พระที่มาจากวัดบ้านต่างไม่พอใจ เพราะไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ที่จะมีพรรษามากกว่าพระที่อาวุโสในวัดของตน ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานต่างก็ไม่เชื่อเช่นกัน เพราะรูปร่างหน้าตาก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ายังหนุ่มน้อยมาก อายุก็คงไม่เกิน20เศษ ท่าทางบ่งบอกชัดว่าคงบวชเมื่อไม่นานมานี้ด้วยซ้ำไป พระผู้มีพรรษาอาวุโสสูงสุด ก็ถามย้ำพระธุดงค์หนุ่มไปว่า ที่คุณบอกว่ามีพรรษาแก่กว่าพวกผมนะ พรรษาคุณเท่าไร บอกมาสิ จะถึง5 พรรษาไหม พระธุดงค์หนุ่มก็อมยิ้มออกมา และนั่งนิ่งหลับตาต่อไป ไม่สนว่าจะถูกคุกคามเช่นไร เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ เจ้าภาพก็กราบไหว้อ้อนวอนขอให้พระสงฆ์จากวัดบ้าน ยอมอนุโลมตามที่พระธุดงค์หนุ่มต้องการเถิด ซึ่งพระสงฆ์จากวัดบ้านก็ยินยอมตามอย่างขุ่นใจเสียไม่ได้ พร้อมกับคอยจับตาดูว่า เมื่อบางอาจนั่งหัวแถวเช่นนี้ดูซิว่า จะพานำทำพิธีถูกต้องไหม ก็ปรากฏว่าพระธุดงค์หนุ่มพานำทำพิธีกรรมทุกอย่างอย่างถูกต้อง ไล่ตั้งแต่การให้ศีลห้าตามที่เจ้าภาพอาราธนา ตลอดถึงนำพาพระเจริญพระพุทธมนต์ในบทต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วและชำนาญไม่พลาดเลย จนพระและญาติโยมในงานต่างตกตะลึงไปตามๆกัน ไม่คาดคิดว่าพระหนุ่มน้อยจะทำได้ขนาดนี้ เมื่อพระธุดงค์หนุ่มนำพาพระสงฆ์ทั้งหมดเจริญพระพุทธมนต์ไปจนเกือบจะจบอยู่มลมมาล่อ ก็ปรากฏเหตุอันน่าสะพรึงกลัว ชวนขนพองสยองเกล้าขึ้นในทันทีทันใด ท้องฟ้าที่แจ่มใสก็เปลี่ยนเป็นมืดมัวกระทันหัน เมฆดำทะมึนปกคลุมทั่วอาณาบริเวณ เสียงฟ้าคำรามกึกก้องสะท้านสะเทือนเลือนลั่น เกิดลมพายุอย่างใหญ่พัดมาอย่างแรง สายฝนก็ตกกระหน่ำลงมาปานประหนึ่งว่าฟ้ารั่ว แถมสายฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงปร้างลงมาใกล้ๆบ้าน แบบติดๆกันหลายครั้ง ผ่าเปรี้ยงมาแต่ละทีทำเอาพระและชาวบ้านต่างสะดุ้งโหยงนั่งกันแทบไม่ติด ต้องก้มลงเอามืออุดหูกันเสียยกใหญ่ แสงแห่งฟ้าแลบฟ้าผ่าก็สว่างเจิดจ้าบาดตา และดังสนั่นปานแก้วหูจะแตกเสียให้ได้ ชาวบ้านทุกคนต่างส่งเสียงหวีดร้องหวาดผวาด้วยความกลัวอย่างสุดขีด เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน โดยที่ไม่มีเค้าแห่งฟ้าฝนพายุมาก่อนหน้านี้เลย และเกิดขึ้นในชั่วระยะไม่นานด้วย แต่ถึงฟ้าฝนจะดังสนั่นขนาดไหน ในความมืดครึ้มที่สลับกับแสงแวบวับของฟ้าแลบนั้น เสียงของพระธุดงค์หนุ่มที่นำสวดพุทธมนต์ก็ยังคงทำหน้าที่ไปแบบไม่มีสะดุด ครั้นเมื่อฟ้าฝนพายุสงบลง และท้องฟ้าสว่างแจ่มใสขึ้น ปานประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ทุกคนที่อยู่ในงานต่างก็ต้องตกตะลึงสุดๆกันอีกครั้ง เพราะพระธุดงค์หนุ่มที่นั่งอยู่หัวแถวนั้น บัดนี้ท่านได้กลายร่างเป็นพระภิกษุเฒ่าชรา อายุกว่า100 ปี นั่งอยู่ด้วยอาการอันสงบสำรวม หูทั้งสองข้างยาวยานผิดไปจากมนุษย์ธรรมดา รูปร่างสูงใหญ่แบบคนสมัยโบราณ มือและเท้าใหญ่ผิดธรรมดา ในตาไม่ฝ้ามัว แต่ส่องประกายสดใสดั่งตาทารก ท่านมองต่ำปากก็ขมุบขมิบ แต่กลับมีเสียงสวดมนต์ดังกึกก้องกังวาน ปานสวดใส่เครื่องขยายเสียง ทำให้เจ้าภาพและญาติโยมชาวบ้านตลอดถึงพระสงฆ์วัดบ้านทั้ง8รูป บังเกิดความอัศจรรย์ใจจนขนพองสยองเกล้า ต่างพากันก้มลงหมอบราบกราบท่านอย่างพร้อมเพรียงราวนัดหมายกันไว้ พระสงฆ์ทั้ง8รูปได้กล่าวขอขมาต่อพระภิกษุชราลึกลับที่ได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจก่อนหน้านี้ ซึ่งท่านก็ได้เมตตากรุณางดโทษให้ ชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันเลื่อมใสในอภินิหารของท่าน ที่บันดาลให้เกิดฟ้าผ่าฟ้าร้อง อากาศมืดมัว พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างน่าสะพรึงกลัว แถมยังเนรมิตบิดเบือนกายจากพระหนุ่มน้อย มาเป็นพระผู้เฒ่าชแรแก่ชรา ได้เป็นที่อัศจรรย์สุดประมาณ พระภิกษุชราลึกลับได้บอกกล่าวกับชาวบ้านด้วยเมตตาจิตว่า เราคือพระผู้มาโปรดสัตว์ ใครอยากเป็นลูกศิษย์ของเรา ขอให้ออกป่าไปพบกับเราได้ที่ป่าแถวแถวป่าพิษณุโลก ตาก เมียวดี และกาญจนบุรี เมื่อท่านเจ้าภาพได้นำถาดสำรับกับข้าวมาน้อมถวาย พระภิกษุชราลึกลับได้ยื่นมือรับประเคน และหยิบข้าวเปล่าๆขึ้นหนึ่งหยิบ พร้อมกับจิ้มเกลือนิดหนึ่งแล้วฉันไปแค่คำเดียว จากนั้นท่านก็ได้กล่าวอำลาเจ้าภาพและญาติโยม พร้อมกับแสดงอิทธิปาฏิหาริย์หายวับไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนทันที คล้ายภาพในจอทีวี ขาดหายไปกระทันหันยังไงอย่างนั้น สร้างความตกตะลึงและอัศจรรย์ใจให้แก่ทุกคนในที่นั้นยิ่งนัก ทุกคนต่างเกลียวกราวกันให้แซ่บว่า พระภิกษุชราผู้วิเศษที่มาโปรดชาวบ้านนี้ คือใครกันแน่ และไม่นานทุกคนก็ได้คำตอบว่า ท่านก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง